สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวเกมวอมออนไลน์ทุกคนนะคะ หรือว่าพี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวโลก พี่น้องต่างดาว พี่น้องขับวินไม่เอาดีกว่าเลิก สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวพี่น้องเกมวอมออนไลน์ทุกๆคนเลยนะคะ ก็เนื่องจากไม่เอาพี่คัท สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนเลยนะคะสำหรับแฟนเกมวอมออนไลน์นั่นเองนะคะ วันนี้เจนก็มาไม่เอาพี่หนูเรียบเรียงไม่ถูก สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆ ชาวเกมวอมออนไลน์ด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเจนอีกแล้วเนื่องจากจะวันปีใหม่แล้วเนาะ วันนี้ก็จะมาขอนะคะอวยพรเพื่อนๆ ทุกๆ คนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ อายุยืนนานนะคะ แล้วก็มี อะไรวะ
สวัสดี สวัสดีสิ ใจปะ
สวัสดี สวัสดีปีใหม่
ไปต้องถอยอีกอ่ะ
ยังไง
สวัสดีนะ
ไปได้เหี้ยสมอง
ไงดา
ดี
ไงดาบอกแอร์ออก
ไม่ดีมั้งจะเริ่มยังไง
ก็สวัสดี
สวัสดีเจน
เออ
สวัสดีค่ะวันนี้เจนจะมา
เป็น
ทางการก่อน
สวัสดีฮะ
เออ แม่ไป